เขาบอกว่าคนที่พิการทางตาหรือหูเนี่ยจะถูกทดสอบไหมครับหรือได้ขึ้นสวรรค์เลยครับ
ถ้าสติดีถูกทดสอบทุกคนครับ
อืม
คนที่ไม่ถูกทดสอบคน สติเสียแปลว่า กระบวนการคิดใช้การไม่ได้เช่นคนบ้าคนดาวน์ซินโดรมหรือคนที่สติอ่อน ถ้าคิดได้เนี่ยแปลว่าคุณตัดสินใจได้ถ้าคุณตัดสินใจได้แปลว่า คุณถูกทดสอบในทางของคุณ เพราะสุดท้าย
แต่ถ้ามองกันในแง่การถูกทดสอบเนี่ย คนตา มองไม่เห็นน่ะหรือหูไม่ได้ยินน่ะ บททดสอบเขาจะน้อยกว่าเรา
เป็นบททดสอบอีกแบบ
แต่แบบ
แต่
มัน เอาเข้าจริงๆมันเป็นบททดสอบทางร่างกายนะแต่ทางในทางแบบ ความบาปเบิบอะไรต่างๆเนี่ย มันถูกกันออกไปเยอะนะ
ไม่แล้วก็ผลบุญเยอะกว่าด้วย
อืมอืม
คือคุณมีความลำบากเข้ามาเนี่ยแปลว่าการทำหนึ่งคุณเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยหนึ่งอย่าง
อืม
เช่น ผมอ่านกุรอานผมมีตาอัลฮัมดุลิลละห์ แต่คนที่ตาบอดแล้วก็ไปเรียนเบลมาแล้วก็ อ่านผลบุญเขามากกว่า เผลอๆเขาได้ความรู้มากกว่าเพราะเขาสมาธิเขาดีกว่าด้วย
อืม
หรือคนที่หูหนวกเขาเข้าใจอะไรมากกว่าเพราะเขาอ่านแล้วเขาคิดอะไรได้มากเขาก็เงียบ หรือมันมีอีกหลายอย่างเวลาอัลเลาะห์ให้อะไรเกิดกับคนเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่อัลเลาะห์
มีสิ่งดีจากนั้นอ่ะ
ให้ ดีมากกว่าปกติของเราด้วยซ้ำ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้บางอย่างเราเนี่ยบางคนครบ32ไม่ละหมาด ไม่อะไรเลยไม่อ่านกุรอานไม่ แต่อีกคนหนึ่งผมเห็นเนี่ยผมไปงานศพแกงญะนาซะห์ เดินไม่ได้ คลาน มาจากไหนไม่รู้ทุกวัน จนตรงเนี้ย เป็นกลายเป็นแบบเหมือนเท้าอ่ะ ขึ้นไปละหมาด ทุกวัน คุณคิดว่าผมไปละหมาดนะเขาละหมาด อัลเลาะห์จะให้แต้มใครมากสุดมากกว่าผมว่ายังไงเขาอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความกูชั่วเนี่ยแต่ว่าโอ้คลานมาละหมาดทุกวันอย่างนี้มันก็มีความจริงใจมหาศาล
อืม
นะครับ คลานมากับพื้นนะคุณ อันเนี้ยทดสอบไม่ทดสอบแต่เขาได้มากกว่า แต่ถ้าคนมาอ่อนแอโอ้เดินไม่ได้ไม่ละหมาด อย่างนี้ เฟล